คุยกับเคส
น้องไม่ได้คุยกับเค้กก็ บูลลี่ ทีมงาน โดนเลย
โอเคคุยกับเคสด้วย
ฉันเห็นโยโกะเสียใจ เพราะโดนทีมงานบูลลี่ <laughs> ทีมงานใหม่ที่นั่งอยู่ข้างพาดหัวข้อให้เดี๋ยวมันมีเรื่อยๆผมคิดหัวข้อให้อะไหมล่ะแบ่งกันวันหลังอะ
เอาพาดหัวข้อให้เรียบร้อย
วันหลังถ่ายรูปอะเดี๋ยวเดินมาขอผมแล้วเราแบ่งกัน <laughs> ผมแถมเซลฟี่
เนี่ยด้วย
ในแฟนไซน์มีเป็นอ่ะพูดแล้ว บอกไปแล้วเนี่ย
เขาบอกแล้วนี่ใช่ไหม
อ๋อบอกไปแล้วนี่ในแฟนไซน์มีจงมีแจกอะไรเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ
น่าจะได้
สวัสดีค่ะ เฮ้ยแม่เปลี่ยนเสื้อผ้าเหรอ
ไม่ตรงนี้อยู่ข้างใน
อ๋อเหรอเป็นจังหวะหมาเหรอ
เกี๊ยวเห่า
เฮ้ยมันมีหน้าหมาด้วย
เดี๋ยว
เกี๊ยวเห่าเกี๊ยวเห่า
อ๋อ
ไม่ได้พูดชื่อแบรนด์เลยนะคะ
ไม่ได้พูดชื่อแบรนด์เหรอ
เกี๊ยวเห่าเกี๊ยวเห่า original
ไม่พูดชื่อ
โดนหมดตรงเนี้ยแหละ
ตรงไหน
เข้าห้องกันหมดแหละโดนทุกคน
มีเหรอยี่ห้อนี้มีเหรอไม่มี
รักแท้แล้วคืออะไรอับแต่ใส่พูแล้วละกางเกงที่นุ่งก็ดูสวยดีเพราะวันนี้นุ่งแหละ H&M
เดินแล้วกูอะไรมัน
พูดอะไรนะ ทุกคนเข้าไปดูรูป ดูไม่ออกเลยมั้ง <laughs> เข้าไปดูรูปที่ finish look ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ อยากฝากไว้ด้วยนะคะทุกคนเข้าไปดูให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
ไม่เพราะว่ามันลงช้า มันเป็นว่า
สวยนี่
อืม
ถ่ายเองกับตัวเลย
เห็นกับตัว
เห็นกับตัวเลย
คืออะไรคนงงอะทำไมน้องถ่ายเอง
ถามไม่ผู้จัดการถ่ายเลยอะ
ตั้งกล้อง ตั้งกล้องตั้งกล้องกับตัวเลย
แต่เห็นเอง
ตั้งกล้องมาเซลฟี่
นะ
กดไลค์อะไร
เพราะว่าอะไร My name is Annie ใครได้เป็นเพลงในหัวให้หน่อยได้ไหม วันนี้เรามากับพุชชี่นะคะกำลังเทรนกันอยู่ใช่ไหม มาเป็นชุดพุชชี่ Everyday
ใครด้วย ต้องเตือน
Print Silk Twill Dress นะคะทุกคนมาในชุดโทนของ Lavender กับ Rene Caovilla Collection for Rene ค่ะ อันเป็นดอกไม้ประดับอัญมณี Signature คือพื้นรองเท้าข้างหลังเป็น glitter พร้อมกับเครื่องประดับ Tiffany & Co Lock Rose Gold with Diamond ค่ะ <laughs> แล้ววันนี้ก็เป็นครบรอบ Central 78 ปี
ใช่ จริง
ไม่นี่
เอนี่พักก่อนได้เลยลูก
เฮ้ยเปลี่ยนเพลงให้หน่อย เปลี่ยนเพลงให้หน่อยได้ไหม How was Fenda event? It was so amazing. The show is really good.
เห็นคนร้องไปในนี้เจนี่ เจนี่ทั้งหมด
ทุกคนเดี๋ยวโยจะไปแล้วนะ เชต้องไปกินข้าวก่อนนะยังไม่ได้กินข้าวเลยมัวแต่ตื่นเต้นอยู่นั่นแหละ หิว มันเธอหิว จะไปกินข้าวก่อนนะ บายบาย ทุกคน train กันอยู่ใช่ไหม สู้ๆนะสู้ๆนะทุกคนทำได้ ยาบีสู้ๆยาบีสู้ได้ บีไวไลสู้ได้สู้สู้ยาบีสู้สู้ ยาบีถูกเผายาบีถูกเผา นั่นก็ตัวเองผิดเพลงปะวะ ถ้าต้องร้องเพลงอะไรพี่
ทำไมถูกเผาล่ะ หืม
สู้ซ่าสู้สู้ซาซาบางกาบางกิสู้สู้ซีซีบางกีบางกะ
เด็กยังใช้อยู่
ยาบีสู้ซาบาทังกาบางกิ บี อะไร
เดี๋ยวพี่เซ็กซี่
เซ็กซี่
ซูซ่า
ซูซ่า กำลังจะร้องไก่ย่างถูกเผาแล้วก็แบบเอ๊ะ ไม่น่าได้
เดี๋ยวพี่ถูกเผางงเลย
เออดูร้อนๆเลยล่ะ
TikTok เตือนดารา
I love TikTok I love TikTok I love TikTok
มีคนถามว่าชื่อเพลงอะไรนะเมื่อกี้จะไปฟังเอมี่เหรอ
เอนี่เหรอ
ไม่รู้อะน่าจะใช่เพราะว่าน้องร้องอยู่เพลงเดียว
ไม่รู้เหมือนกัน ใช่น่าจะเอนี่ ลองพิมพ์ว่าเพลง เอนี่เหรอเพลงเอนี่เหรอ
เอมี่เหรอ นี่
Search ในนี่ก็เจอ search ใน
ส่วน TikTok
มือ search ใน
ส่วนใน TikTok ก็เจอ มามาแม่ยังเลยเดี๋ยวจะไปมัมมัม
อยากจะไปฟังเพลง อยากจะไปฟัง
ถ้าฉันอยู่ต่ำกว่านี้อีกนิดนึง ผมจะไปกินข้าวแล้วนะ
พี่จินไปเผานะคะ
ไปกินข้าวแล้วนะ สวัสดีทุกคนนะคะ Nice to meet you. วันนี้ได้บังเอิญเจอพี่ๆหลายคนมากเลย ขอบคุณมากที่ยิ้มหวานให้หนู แล้วก็เรียกหนูบ้าง ขอบคุณมากเลยนะคะที่เอ็นดูผม บ๊ายบายนะ ไปกินข้าวก่อนนะ ไปกินข้าวก่อนนะ บ๊ายบาย 要吃饭了，下次见，亲亲，抱抱。